นั่งเงียบๆลูก
ค่ะก็บรรยากาศในการเข้าค่ายนะคะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะก็มีความตั้งใจมากค่ะในการทำวัดหรือว่าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเมื่อยบ้างปวดหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอาต่อไป แค่นี้เหรอสนุกไหมลูกสนุกไหม
ก็สนุกดีค่ะได้ไปเที่ยวเพื่อนๆได้นั่งสมาธิกับเพื่อนๆแล้วก็ได้นั่งดูเพื่อนร้องไห้
เออ โอ้โหเน้นสมาธิมากเลย สาระมีไหมลูกสาระ
สาระก็มีค่ะก็พระอาจารย์ก็ได้อบรม
น่าเบื่อไหมลูกน่าเบื่อไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย ยังมีเนาะ อ้าวระยะเวลาในการอบรมเราคิดว่าเหมาะสมไหมลูก
ก็เหมาะสมมากค่ะ
สองวันสองคืนเนี่ยดีไหม
ก็กำลังดีค่ะ
มาคราวหน้าห้าวันห้าคืนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
พระอาจารย์ก็คิดว่าน่าไม่ได้เพราะมันเปลืองอาหาร ที่สำคัญพระอาจารย์เมื่อยมาก อยากให้มีการอบรมลักษณะนี้อีกไหมลูกถ้ามีครั้งต่อไปอยากให้มีไหม
ก็อยากให้มีค่ะ
อยากมาไหมถ้ามี
ก็อยาก
อยากมานะครับปีหน้าเรียนซ้ำชั้นอีกสักทีหนึ่งนะครับ วิ ที่อยู่ที่เรียนวิชาที่คุณครูสอนน้องเยลลี่ชอบมากที่สุดวิชาอะไรลูก วิชาอะไรครับ
ชอบวิชา พุทธก็ได้
ฮะ
พุทธก็ได้
นึกอะไรไม่ออกมองหน้าพระอาจารย์ทำพุทธก็ได้ เออทำไมต้องก็ได้เนี่ยชอบคุณครูหน่อยสิ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่คอยดูแลพวกเราค่ะ ก็ มีเพื่อนไม่สบายเลยค่ะอาจารย์ก็ดูแลดีมากค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความสะดวกในการมาเข้าค่ายในครั้งนี้
อ่าโอเคครับอ่าผมไปด้วยนะ สีต่อไปสีหวานแหววสีชมพู คนไหนครับพูดเก่ง อ่าน้องก้อยน้องก้อยนี่มอนพ่อแม่ ก้อยเอ้ย เออ น้องก้อยมาลูกมายืนข้างพ่อน้องก้อยน้องก้อย ก้อยเอ้ยก้อยถ้าไม่มาจะเป็นลาบแล้วนะ น้องก้อยเพื่อนเขาอุตส่าห์เอาพโลให้เย็นก็เลิกเย็น น้องน้องปอนยืนบ่อยแล้วน้องกิ๊ฟก็ยืนข้างพระอาจารย์บ่อยแล้วคนอื่นล่ะครับ น้องพิวเตอร์ พิวเตอร์ ได้ไหม มินนี่ น้องมินนี่มาลูกมา ไม่มีใครเอาตลก มินนี่กับมิกกี้ยืนข้างกันเลย แต่ยิ้มให้กำลังใจเพื่อนเปลี่ยนกันตอบนะครับ โอ้มิกกี้สวยกว่าเยอะเพื่อนบอก ไม่ถามพลาดเลยลูก ไอ้ไก่นาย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  อ่าเอาดี เออเออเขาสวยจริงอะเนาะ สวยจริงหันหน้าเพื่อนหันหน้ามาสวยจริงสวยจริงพูดเล่นด้วยอย่างนี้อย่างนี้ อ้าวถามสามห้าหัวข้อนะครับ ให้ให้ใครใครชื่อมิกกี้ใครชื่ออะไรเนี่ย มิกกี้อ่าแล้วป้ายชื่อเธอไปไหน นั่นเพื่อนขโมยอีกแล้ว แล้วเธอไปคล้องคอเธอทำไมอยากน่ารักเหมือนเขาเหรอ อ่ามิกกี้ตอบคนแรก ประทับใจอะไรมากที่สุดในค่ายนี้สามอย่าง เอาหันหน้าตอบเนี่ยหันหลังตอบ เดี๋ยวเพื่อนเห็นกากเพื่อนหมด เอาตอบได้ประทับใจอะไรบ้างสามอย่าง เอาคนละอย่างก็ได้นึกมาช่วยกัน อย่างแรก น้ำสีเหลือง อะไรลูก
อาหารค่ะ
อาหาร ทำไมต้องเน้นเรื่องการกินมาก อะไรอีกอะไรอีกอ่ะตอบแล้ว มินนี่เป๊ปซี่ ยายนี่ อะไรแล้วอะไรอ่ะตอบ
สถานที่ค่ะ
สถานที่ทำไมลูก ประทับใจอะไรในสถานที่ มีเสาปูนที่ใหญ่เลยลูกหรือว่า ห้องกว้างไปอธิบายด้วย
สวยงามค่ะ
สวย พัทยาสวยงามกว่าเยอะ อุ้ยตอบนะอ้าวน้อง มิกกี้ ชื่ออะไรนะ มิกกี้อ่ะตอบเลยมันจะมีอะไรน้องเธอนอกจากข้าวแล้ว อะไรชอบอีกอะไรบ้างชอบอีกหันหน้าทางนี้ไม่ต้องอายลูกคนเยอะแยะไม่ต้องอาย อะไร เร็วเร็วเร็วให้กำลังใจหน่อยสีเขียวให้กำลังใจหน่อย เอา
ที่พักค่ะ
บอ อะไรบ้างฮะ
ที่พักค่ะ
ที่พักเป็นยังไงครับแอร์เหรอ เปิดแอร์ด้วยให้ไหมมีแอร์ให้ไหม แอร์เย็นมาก ตอบประชดเย็นมาก เปิดยี่สิบสี่หน้าต่างเลย สิ่งที่ชอบที่สุดคือจุดไหนของวัดนี้ครับเพราะอะไร ทำไมเรามันมีไข่แมงสาบแบบมีตุ๊กแก ให้หวาดเสียวในการแปรงฟันใช่ไหมจุก กลัวมันจะกระโดดใส่คออะไรนะ
เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ
เจดีย์ไปเห็นแล้วใช่ไหมสวยไหม
สวยค่ะ
ขึ้นไปสั่นไหมลูก สั่นไหมขึ้นไป ไม่กลัวเหรอ หนูไม่ใช่ผี อีกหน่อยก็คงจะใช่แล้วตอบแบบนี้ เวลานอนตื่นเหมาะสมหรือไม่ลูกที่นี่ เวลานอนเหมาะสมไหมลูก พอดีไหมอ่ะแล้วเวลาเราไปเที่ยวที่บ้านทำไมเราไม่กล่าวว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เหมาะสมไหมเวลานอนที่วัด อ่ะพี่กี้ตอบ พอสมควรเวลาตื่นแล้วลูก อยู่ที่บ้านเคยตื่นตีห้าไหม ตื่นตีหก พี่กี้ตื่นตีอะไรที่บ้านเจ็ดโมง โอ้โหประเทศชาติจงเจริญ น้องวินนี่ตื่นกี่โมงที่บ้าน
เจ็ดโมงครึ่งค่ะ
โอ้โห แสดงว่าบ้านอยู่หลังโรงเรียน พ่อเป็นนักการภารโรง อ่าน้องมิกกี้ตอบมีปัญหาอะไรอยู่ร่วมกัน มีปัญหาอะไรบ้างนะคุณครูก็ออกมาถามนะ เร็วๆๆมีปัญหาอะไรบ้างไหมอยู่ร่วมกัน มีเรื่องแยกห้องน้ำ อะไรอีกเรื่อง เวลาน้องมิกกี้ปวดท้องขี้มากๆเพื่อนไม่ยอมออก ใช่ไหม โอ้โหพยายามอยากไปเป็นหมีจังเลยตอนนี้ เอาอีกข้อหนึ่งถามน้องมิกกี้ครูอาจารย์เพื่อนเป็นอย่างไรครูอาจารย์พระอาจารย์แล้วก็เพื่อนเป็นอย่างไรลูกตอบเป็นรายบุคคลมาเลย อ่าพระอาจารย์ก่อนเป็นอย่างไร เอา ถ้าตอบว่าพระชั่วตบหัวที่ ดีค่ะคุณครูล่ะ คุณครูนั่งเฝ้าอยู่ตอบผิดเราโดย งานนี้ได้ไปฟ้องผู้พันประจักษ์เนี่ย ครูเป็นยังไงมองหน้า
ดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนห้ามซ้ำกันรอบที่สาม เพื่อนเป็นยังไง ไอ้พวกขยันช่วยตอบพี่น้องดีดีดี เพื่อนเป็นไงเพื่อนเนี่ย
ดีค่ะ
อ้าวโอเคผมเป็นเพื่อนเรา